โอเค ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วย แล้วอยู่กับ Roblox Blox Fruits กันอีก <coughs> งำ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 กันอีกเช่นเคย ซึ่งผมก็ไปฟาร์มเลเวลมาเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยเหรอ เลเวลผมเพิ่มขึ้นใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ต้องมาอัดคลิปคนเดียว ทำอะไรคนเดียวเช่นเคย เพิ่มเติมคือวันนี้กูไม่มีการบ้านเว้ย กูเลยต้อง วันนี้ผมไม่มีการบ้าน ผมเลยอัดคลิปสบายบือสะดือโบนะฮะ ซึ่งผมอัดไปประมาณ 10 กว่ารอบอะ มันเพิ่งมาได้รอบนี้เว้ย เพราะว่าแบบคลิปมันเสีย เออ เอาจริงนะเว้ย มันมีแบบอะไรนะ มีคนทำคลิปเสียนะฮะ นั่นคือเหมือนกับ ไปเจอไอเนี้ย คนอะไรนะ คนท้า PVP นะฮะ แล้วแบบเขา ผมไม่ได้เปิด PVP ผมบอกว่าไม่ PVP นะ แล้วคือแบบเขาแม่งตามบังกล้องพอกล้องรัวๆเลยอะ เออ นั่นแหละ ปัญหาเว้ย ทำให้คลิปผมเสีย คือถ้าแบบ เนี่ย คุณถ้าเกิดแบบใครที่อยากโผล่คลิปผม หรือว่าอะไรเนี่ย อย่าทำอย่างนี้นะ เพราะว่าคลิปมันจะเสียแล้วคุณก็จะไม่ได้โผล่ในคลิปเรา แค่นั้นแหละ เออ ขออย่างเดียวเลย อย่าบังหน้าจอแค่นั้นแหละ เนี่ย ไอ้กลุ่มพวกคนพวกเนี้ยผมก็จะเกลียดเป็นพิเศษ ถามหมดมีใครไทยไหม TI โอ้ เนี่ยเฮ้ย เกลียด Roblox อ่ะ เนี่ย Roblox โอ้โหแก้ไอ้ตรงที่แบบโทรศัพท์พิมพ์แล้วมันพิมพ์ไม่ได้อย่างนี้ได้ไหม ผมเกลียดจริง ๆ นะเว้ย อย่างเงี้ยผมไม่ชอบ และมันมีกลุ่มคนที่ผมไม่ชอบอยู่สามกลุ่ม กลุ่ม toxic นะ นี่มันไง toxic ตึงๆ โชว์ต่อหน้าทุกคนเลยเห็นไหม แล้วก็จะมีกลุ่มบังหน้าจอนะฮะ แล้วกลุ่มสุดท้ายคือ เจอคนไทยมันอย่างนี้ไม่ได้ ถามก่อนโทรไทยอย่างนั้นเหรอ ไทย เด็กๆ ไทย กูยังงงกับที่มันพูดว่า นอยุ ไม่ดิ นอดอยอเนี่ยแหละ มันพูดอะไรวะ ว้าว โอ้ เดี๋ยว มันเป็นนักล่าค่าหัว เอาจริงดิ ไม่ใช่นักล่าค่าหัวแต่ toxic เว้ย เหมือนกับว่าผมจะต้องส่งทีมงานผมไป I have been 2,400 โอ้ เลเวลมันไม่ได้ตังค์แค่ 2,400 250 เพื่อน 2,450 ไม่ใช่ อะ ดอป โมจิกาก เฮ้ย เดี๋ยว มันเกินแล้วนะ ดี เดี๋ยวบอกก่อน DOUGH dot is GOOD good เนี่ย เอ้ย โอ้ย ผมเกลียดอะ ผม โอ้ย ทำไมอะ Roblox เซ็นเซอร์ทำไม เซ็นเซอร์ทำไม ผมถาม จะเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ทำไม ผมไม่ได้ โอ้โห เนี่ย ผมพิมพ์เว้นวรรคไม่ได้เลยอะ เออ เนี่ย ดูดิทุกคน ใครเป็นเหมือนผมมั่ง เล่นในโทรศัพท์อะ ผมพิมพ์เว้นวรรคไม่ได้เลยอะ เออ โอ้ ทุกคน แย่ Roblox เกมแย่ ผมพิมพ์เว้นวรรคไม่ได้อะ เออ เนี่ยแหละปัญหา ปัญหาคือผมพิมพ์เว้นวรรคไม่ได้ไง และอันนี้ใครรับผิดชอบ ใครๆ ก็รู้ ลองไปสุ่มผลกันนะฮะ คือผมรู้ว่ามันมี นี่ ไอทหารเรือคนนี้เนี่ย มันเลเวลตันนะฮะ ผมรู้ได้ไงเหรอ เพราะว่านี่ ดูดูดู มันมีฉายาโมจินะฮะ มันมีฉายาโมจิ ซึ่งมันเป็นฉายาโมจิตื่นนะฮะ มันเป็นฉายาโมจิตื่นนั่นแหละ ที่ผมรู้ได้ไงเหรอ รหัสคอมผมตันแล้วนะฮะ ตันอะไรเหรอ ทางตันไม่ใช่ เลเวลตัน เผื่อคนงงไง เออ เนี่ยมันมี เดี๋ยว เดี๋ยว ดีมอน อ๋อ มัน 2.5 คอม PC เนี่ยผมมีเซเบอร์แล้วด้วย เซเบอร์ที่ผมใช้ไม่ได้ ผมอยากได้ผลแสงมากๆ ถ้าเกิดผมได้ผมจะกราบส้นตีนเลย ผมจะกราบ เฮ้ย นั่นมันโมจิ เย็ด โมจิ เตรียมพิมพ์เลย CEO คู่ เท่ เท่จังเลยอะเพื่อน คู่ อ้าว ไอ้นี่เหรอที่มันท็อกซิก ท็อกซิกเหรอ ได้เวลาสุ่มผล อะไรอะ อะไรนี่ WAT วัด วัด อะไรอะ เราผิดอะไร สโมก สโมกเพื่อน เอาเปล่า ชุด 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 EAT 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 yes มึงอะกิน Thank you NP.